อาหารเช้าวันนี้นะครับ ก็คือยำหน่อครับ ยำหน่อ โอ้ เนี่ย ยำหน่อเลย โอ้โห น่ากินมากเลยนะ นี่ ใส่น้ำปูด้วยนะ ใส่น้ำปูด้วยนะครับ มีหมูทอดนะครับนะ มะลิ้นไม้ แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้เรียกอะไรนะ กินกับยำหน่อนะครับ แล้วก็ผักแว่นนะครับ นี่ผักแว่น ผักแว่นสดๆ อ่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวครับ นี่ ข้าวเหนียว ยำหน่อใส่น้ำปู ยำหน่อใส่น้ำปู อร่อยอร่อย แซ่บๆ ลำๆ นี่ นี่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ปั้นจิ้มเลย ไอ้แดงๆ เนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ กินกับยำหน่อนะ ฮ้องอย่างวะ มะลิ้นไม้ครับ มะลิ้นไม้เผา ขมๆ อันนี้ผักแว่นครับ ผักแว่นเนี่ย หมูทอด จิ๊นทอด <laughs> เบาลงหน่อย เบา เบาลงหน่อย อื้อหือ จิ๊นทอด หมู มะลิ้นไม้ มะลิ้นไม้เผานะ จะขมๆ หน่อยนะ
มันไม่ได้ยิน จะได้เปิดดังเนี่ย
เนี่ย มันจะขมๆ หน่อย อ้าว กินกับยำหน่อเนี่ยลำ ลิ้นไม้นะ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวไปถามผู้รู้ก่อนนะครับ ผมจะไปถามผู้รู้กันว่าไอเนี้ย อันนี้มันคืออะไร เอ๊ะ อันนี้เขาเรียกอะไร
เนี่ยก็ แขวน แขวน
กระบิด
หัวกระบิด
เนี่ย
อร่อยเหรอ
หัวกระบิด นี่ก็เรียกหัวกระบิดครับ นี่ก็ไปถามผู้รู้มานะครับ ไปถามผู้รู้มา ถามท่านผู้รู้มานะครับ เรื่องหัวกระบิด หัวกระบิดว่างั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดูนะ ลองชิมดู หัวกระบิดเนี่ยครับ หัวกระบิด รสชาติมันจะเป็นยังไงนะ ลองชิมดู ชิมดู ผมก็ไม่เคยกินนะ นี่ครั้งแรก รสชาติมันแปลกๆ กินครั้งแรก ไม่เคยกิน รสชาติบอกไม่ถูกไง
โอ้ ไปหามาก่อน
เอาเลยคุณบิน
เดือดร้อน
โอ้ สบายแล้วทีนี้
เดือดร้อน งงกะ อุดแป๋งดึงอันนี้มันขึ้นมาหน่อยเดียวนะ
อ่าฮะ
บอกมาจ่วยก็บ่มาวะ อ่ะฮะฮะเฮ้อเนี่ย
มือกับเปื้อนน้ำปูนเนี่ย
อ่ะ
กินยำหน่ออยู่
เฮ้อ มันฮ้อนเนี่ย มาแอ่วดี วิ่งมาแอ่วดี แอ่วแอ่ว แอ่วแอ่วแอ่ว
ลิ้นไม้ครับ ลิ้นไม้ อันนี้หมูสามชั้นนะครับ ทอดหมูสามชั้น แต่ว่าเราจะกินแค่สองชั้นนะครับ มันจะมีหนังกับหมูกับมันแล้วก็เนื้อ เราจะกินมันกับเนื้อนะ แต่หนังเราไม่กิน มันก็เหลือแค่สองชั้นนะครับ กินหมูสองชั้น
ไอ้ก็บ่โจร ป้อก็บ่โจร
นี่ไงคนกินข้าวอยู่